ไมโล ไมโล ไปเดิน ผมเดินกับไมโลเองไง
เนี่ยเห็นออกไปทางนี้เนี่ยแล้วก็ไปตรงใกล้ศาลนะ
เฮ้ยหมา
ไม่กัดแล้วไม่กัดไม่กัดอยู่เฉยๆไม่กัดไม่กัด
เหรอ
ไม่กัด
เฮ้ย
เอ้ยไม่กัดไม่กัด
พอแล้ว
เออ
มันใกล้คน หมาของคุณป้าคนนั้นครับ
ชื่ออะไรครับ
ไมโล ไมโลตัวนี้ ไมโล คิดถึงป๊าป๊า
เพิ่งเคยเจอกันนี่เราอะ
แหม
ดูดี
ไป
อย่าปล่อยมือนะลูกอย่าไปใกล้คน
ว่าง ว่าง เดินนั่งวิ่งตามเขา
เขารู้จักไมโลได้ไง
ตามเขา เดินก็
ใส่ชุดแดงเหมือนกันเลย ไมโล มาที่รถผม โอ้ย พาเขาเดินดีๆเหรอ ให้เขาเดินดีๆ เดินแล้ว เอ้ย หลุดมือ มานี่ แดดร้อน แดดมันร้อน อย่าอย่าเดินตรงแดด เร็ว ไมโล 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 เดินแล้ว ไม่ฉี่ ชอบเล่น
เก่งนะเนี่ยเขาจำได้เนี่ย ไม่เคยไม่เคยเจอป๊าเฮ้ยพี่เอามือนี่เอามือเข้ามาในในในเชือก
หอบแล้วเหรอฮะเล่นไล่เลย
เอออย่างนั้นเออ วันนี้ต้องพาแม่เขามาเดิน แม่เขาพา
เอ้ย
จับ
ไมโล
เออจับเชือกด้วยจับเชือกไว้พันแค่นิดเดียวพอปล่อยแล้วเลยก็ยาวๆยาวๆยาวๆเออพอ
แล้วทำไมมันเขาถึงฆ่ากะ
ไม่ทำอย่างนั้นจับ จับเชือก จับคล้องมือแล้วจับทีลูก
เอ้ย
เอออย่างนั้นแหละถูกต้อง
แล้วทำไมมันถึงฆ่ากะ
ห้ามปล่อยเด็ดขาดต้องจับหมา
ทำไมหมาถึงมันฆ่ากะ ทำไมมันฆ่ากะ
มันไอดิ
ไมโลเป็นไรอะ กินหญ้าเหรอ
ปลาจุกให้มา
เออ ผมจูงเองได้ พาให้เขาวิ่งเลยเหรอ ให้เขาวิ่ง เขาวิ่งได้